สวัสดีครับช่องชอบสะสมก็ขอสวัสดีครับวันนี้เราก็จะมา แนะนำผ้าใหม่อีกรุ่นนะครับเปิดกล่องแนะนำผ้าใหม่อีกรุ่นนะครับ ของเข้าอีกแล้วครับวันนี้ครับ มาดูกันว่าจะเป็นพระอะไรนะครับ แถมตะรม มาแล้ว ซีนสดีเลย นี่ก็จะเป็นสายมูนะครับสายมู รุ่นรวยปาฏิหาริย์รุ่นหนึ่งครับรวยปาฏิหาริย์รุ่นหนึ่งปู่อือลือราชานะครับ วัดสามัคคีธรรมครับ อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนะครับอันนี้ปลุกเสกที่อะไรนะครับ ปลุกเสกที่ดอนตาโพเลยนะครับ จองมาทั้งหมดห้าองค์ครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับ จองมาทั้งหมดห้าองค์ครับ ก็ดูรายละเอียดข้างในกันเลยนะครับ เป็น ทองแดง ทองแดงมันปูนะครับ ปู่อือลือราชานะครับ สายมูนะครับ ทำมาค้าขายนะครับถูกหวยครับ จะได้เป็นเลขสี่หลักนะครับ หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือเปล่า แสงไม่ค่อยเยอะนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น เขียนว่ารุ่นปาฏิหาริย์นะครับบ่วงพญานาครุ่นหนึ่ง สิบมีนา สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ หนึ่งสี่ห้าหนึ่งครับ เหรียญสวยมีเสน่ห์ครับ เกะทุกองค์เลยแล้วกัน ได้เลขอะไรบ้าง อันนี้ก็จะได้เลข เลขอะไรครับ อันนี้ก็จะเลขสามหลักหรือว่าสี่หลัก สี่หลักเหมือนกันนะ หนึ่งสี่สองเจ็ดนะครับ อันนี้ได้เลขหนึ่งสี่สองเจ็ดนะครับ โค้ดจีนอยู่ทางฝั่งนี้มีเปล่า มี มีเหมือนกัน ได้ หนึ่งสี่สองเจ็ดนะครับ อันนี้ก็เปิดวันที่หนึ่งเมษาพอดีนะครับ จะลองเสี่ยงเอาเลขพวกนี้ไป แทงหวยดูนะครับ เผื่อมีดวง <laughs> แต่เลขน่าจะเยอะเหลือเกินนะครับ เลขมีแต่สี่หลักทั้งนั้นเลย ตัดไปซื้อสามตัวท้ายพอนะครับ ซื้อตัวละ สองสามบาท พอได้ฟัง แอดมินก็จะเสียงแตกๆหน่อยนะครับ แอดมินก็ติดเชื้ออยู่นะครับ ตอนนี้ติดเชื้อโควิดอยู่ ก็ถือโอกาสรีวิวไปเลยของก็เข้าพอดีนะครับ นี่ก็สวยครับ เหรียญไม่มีตำหนิซีลเดิมๆครับ สนใจเช่าบูชาก็ติดต่อผมได้นะครับ เม้น เม้น เม้นไว้ใต้คลิปเลยนะครับ ออนยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ อันนี้หนึ่งสองหกศูนย์นะครับ ได้เลขหนึ่งสองหกศูนย์นะครับ สนใจเช่าบูชาคอมเมนต์ได้เลยนะครับ สายหวยสายมูครับ สายหวยสายมูค้าขาย สายขอพรนะครับ ขอพรทำมาค้าขาย ไปไหนมาไหนก็สำเร็จครับ หรือใครจะไปทำงานต่างประเทศหรือสอบแข่งขันอย่างเงี้ย ปู่อือลือนะครับกำลังดังเลยนะครับ อยู่จังหวัดบึงกาฬนะครับ บึงโขงหลงนะครับ ถ้ำนาคานะครับ ดาราไปเที่ยวกันเยอะนะครับ มีเก็บไว้ มีเก็บไว้ก็ดีนะครับ ยุคต้นนะครับ ยุคต้นต้นนะครับ เก็บไว้บูชาดีนะครับ เปิดทุกองค์ครับ เพราะว่าไม่ได้ลุ้นเนื้ออยู่แล้วนะครับ เอามาดูเลขเฉยๆ อันนี้ได้ เลขเลขอะไรครับ เสียงไม่ค่อยชัด ลบ หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับ อันนี้ได้หนึ่งสี่สี่หนึ่ง เลขโค้ดหนึ่งสี่สี่หนึ่งครับ สีสันสวยนะครับ ทองแดงผิวลุงนะครับ สนใจเช่าบูชาก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย ออนยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ตอบไวมากครับ ใครชอบสายมู ใครชอบสายเสียงดวง เห็นใต้คลิปได้เลยครับ ชอบกด ไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ มีพระใหม่ๆมาแนะนำเรื่อยๆนะครับ เช่ามาห้าองค์ครับ อันนี้ก็ ผิวลุงนะครับ แต่อันนี้จะเข้มหน่อยครับ ออกชมพูชมพูเยอะเลย อันนี้ก็หนึ่งสี่ศูนย์เจ็ดนะครับ หมายเลขหนึ่งพันขึ้นทั้งนั้นเลยนะครับ ข้างบนก็เป็นนาคปกนะครับ เก้าเสียนนะครับ เหรียญรูปไข่ อือลือราชา นาคาธิบดี ชมกันช้าๆชัดๆนะครับ สวยงาม เป็นการออกแบบที่สวยงามลงตัวนะครับ ชอบก็หาเช่าบูชานะครับ ก็มีไว้ก็เป็นสิริมงคลนะครับ รุ่นหนึ่งนะครับ ยุคต้นๆนะครับ อีกหน่อยแรงมานี่หาหาหายากนะครับ หาเช่าซื้อยากนะครับ ก็รีบเก็บตอนนี้ก็ยังไม่สายนะครับ คุณทันผมทันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นปู่อือลือ ปู่อือลือนาคา นาคราชนะครับ รุ่นหนึ่งนะครับวัดสามัคคีธรรม อำเภอบึงโขงหลวง จังหวัดบึงกาฬนะครับ ปลุกเสกที่ดอนตาปูนะครับ ที่ว่าเขาพายเรือไปเป็นเกาะ เป็นเกาะนะครับ ที่ไปสักการะนะครับ พิธีปลุกเสกก็คมขลังมากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ สนใจสั่งซื้อ สนใจเช่าบูชานะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ ออน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ